กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับสู่ช่อง M2 Game นะครับผมวันนี้ก็มีเกมใหม่มาแนะนำนะฮะเป็นเกมชื่อว่าเกม Wall เอลวอคารีนะฮะหรือไม่ก็ชื่อว่าเอลวารีนะฮะผมชอบเรียกผิดขออภัยด้วยนะฮะ <laughs> ผมชอบไปเรียกว่าเอลวาคารีนะฮะเป็นเกม MMORPG นะฮะแบบ สไตล์ทั่วไปเลยนะฮะแต่ว่ามันดีตรงที่ว่า ดูนี่ฮะตัวละครนะฮะมันจะให้เลือกผู้หญิงกับผู้ชายนะฮะ ผมก็เห็นว่าผู้หญิงมันสวยดีผมเลยเลือกมาเนาะ ตัวนี้นะครับผมเนาะ น่าสนใจมากเลยนะครับผม ก็ ลองเล่นไปนิดหน่อยแล้วนะฮะก็มาจะแนะนำเพื่อนๆนะฮะ เป็น auto นะฮะเกม auto ได้มันจะฟาร์ม bot ได้ด้วยนะฮะแล้วก็ เติมเงินเติมอะไรได้นะฮะมีมอตลาดซื้อขายนะฮะ ใช้ Facebook Login ก็ได้นะฮะเราเล่นนะฮะก็ดูเอาแล้วกันนะฮะมี เลเวล75 เปิดหาคู่สวีทด้วยนะฮะอันนี้ก็ เป็นแบบว่าจีบกันในนั้นแหละครับผมเนี่ยกำลัง bot อยู่นะฮะ แล้วก็กดไปเลยก็ปล่อย bot ได้เลยอย่างเงี้ยแล้วก็ไปทำอะไรได้เลยนะฮะ skill ก็แรกๆก็จะมี skill เดียวตอนนี้ก็เปลี่ยนมาหลาย skill นะฮะจะติดตั้ง เหมือนเกมทั่วไป MMO นะฮะอัตโนมัติเลยนะเนี่ยเห็นไหม เสร็จแล้วถ้าเราไม่อยาก bot แล้วก็ ยกเลิก bot ได้นะแล้วก็ไปส่ง quest อย่างเงี้ยแค่นี้เองครับ
อยากฟังความลับของข้าหรือไม่
แล้วมีภาษาไทยด้วยนะครับผม มันดีตรงนี้มีภาษาไทยนะฮะ <laughs> ไปนะฮะ เราไม่รู้จะไปไหนก็กดตรงนี้เลยครับผมนี่ กดสำเร็จติดตั้งไปนะครับผม
อย่าจับหูข้าสิ
เหมือนเกมทั่วๆไปเลยนะฮะที่เป็น
เหมีย ว
MMORPG แต่ว่าภาพมันสวยไงผมเลยเอามาแนะนำนะฮะ ใครที่ชอบแนวนี้ก็เล่นได้ เรื่อยๆนะฮะยามว่างๆนะฮะ ก็ปล่อยบอททิ้งไว้นะฮะใครที่อยู่ในที่ทำงานก็
ไปไกลๆค่ะ
ปล่อยบอททิ้งไว้ได้นะฮะ มีปีกด้วยเห็นไหมฮะ ไม่ยากนะฮะใส่ปีกเข้าไปนะฮะ เท่เลยเชียว จะมีตัวผู้ชายกับตัวผู้หญิงนะฮะมันเลือกไม่ได้นะมันมีแค่2ตัวนะครับผม นี่ฮะแล้วปล่อยบอทลงมานะฮะต่อสู้นะครับผม ให้มัน auto เลยนะฮะเกมเป็น auto เนาะ ถ้าแก่งขึ้นก็ตีบวกอุปกรณ์นะฮะเราไม่ตีหรอก ก็พวกเนี้ยแนวพวกเนี้ยน่าจะเป็นพวกเติมตังค์แล้วฮะเติมตังค์แล้วเทพนะพวกเนี้ย <laughs> ก็มีระบบเนี่ยเอานี้ออกไปก็ได้ถ้าไม่อยากเห็นก็เนี่ยมันมีหลายเยอะแยะมากมายนะฮะ
ดูสิ เราใกล้จะได้รับความสำเร็จแล้ว
ตัวละครมันก็ทำเป็นแบบเหมือนแบบเท่ๆหน่อยสวยหน่อยนะฮะมีเสียงพากย์ด้วยนะฮะ
เปลวไฟเผาผลาญ
ส กิลแล้วก็ใช้ได้นะฮะ นี่ เห็นไหมกดตรงนี้ ฮะมี skill มี up อะไรเงี้ยก็เอาไปนะฮะตัวละครนี่ แล้วก็ up ของไปนะฮะ เห็นไหมอัพอย่างรวดเร็วไปเลยฮะมันสะดวกสบายแล้วนะครับผม อัพแล้วก็ออกไปตัวแรกๆมันจะสอนแนะนำทุกอย่างเลยนะอัพนู่นอัพนี่ ทำนั่นทำนี่ฮะตาม step เกมนี้เนาะ
นั่นมันนานมาแล้ว
เสียงปู่ <laughs> นี่ฮะ skill กดใช้เองได้เลยนะ ไปต่อนะฮะ เนี่ยมันจะมีเติมเงินเยอะมากเข้ามานะฮะเราก็ไม่ต้องเติมนะเราสายฟรี
ดูสิ เราใกล้จะได้รับความสำเร็จแล้ว
สายฟรีอย่างเราไม่ต้องไปเติมให้เสียเวลานะฮะ
ด้านหน้าอันตราย รีบหลบข้างหลังข้า
ก็ดีนะเป็นการ์ตูนที่น่ารักนะฮะแล้วก็เหมาะใครชอบแนวอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็มีเสียงพากย์ไทยด้วยนะฮะผม ปลดล็อกระบบกิลแล้วนะฮะใครจะเข้ากิลก็ได้เลยเนาะ ผมก็ดูแล้วก็ เหมือนทั่วๆไปนั่นแหละครับผม
เปลวไฟเผาผลาญ
MMORPG ทั่วไป หัวหน้า เข้ากิลอย่างรวดเร็วก็เป็นหัวหน้าไปแล้วนะฮะ ติดตั้งอาวุธอัตโนมัติเนาะไม่มีอะไรนะฮะ quest แต่มันดีตรงที่ว่าปล่อย bot ได้ตรงนี้ไม่ต้องเสียเวลานะฮะปล่อย bot ตรงนี้เลยกดปุ๊บปล่อย bot ยาวทิ้งไว้เลยนะครับผม
อย่าวิ่งสิ ระวังจะหกล้มนะ
ทดลองเปิดใช้ VIP ว่าฟรีไร้จำกัดโบนัส EXP 30% นายท่านรีบไปทดลองส
นะฮะ VIP จริงๆใช่ไหม โอ้ไม่ทดลองเลยครับผม
ิ
มาแนะนำเกมให้เพื่อนๆได้ดูนะว่า มันภาพมันก็สวยน่าสนใจอ่ะผมเห็นปุ๊บเฮ้ยมัน
ไปไกลๆค่ะ
เป็น MMORPG ที่ภาพดูดีหน่อยนะฮะ แต่ดูไอ้พวกนี้แล้วก็รู้แล้วว่าเติมเงินเนาะ โอ้ skill ของใครอ่ะ เราจะตีเองก็ได้นะเนี่ย เดินไปตีไปเดินมาเดินมาตีเองก็ได้นะครับผม กราฟิกก็สวยงาม สำเร็จ
ด้านหน้าอันตราย รีบหลบข้างหลังข้า
นี่ฮะ อย่าลืมมาทำ quest รายวันทุกวันด้วยมี quest รายวันด้วยนะฮะ มันมีกระโดดด้วยนะเราจะกดกระโดดไปเรื่อยๆก็ได้นะ เนี่ย ปุ่มกระโดดมันมีนะฮะ โดดได้2จังหวะจึ๊บจึ๊บนะฮะ ระบบแบบต่อสู้ก็อย่างนี้ครับผมใช้ skill เราใช้เองก็ได้ปล่อย auto เลยก็ได้นะฮะ นี่จำกัดค่าเสร็จแล้วแล้วก็
อยากฟังความลับของข้าหรือไม่
ผ่านแล้ว เลเวลมันขึ้นง่ายนะแป๊บๆผมแม่งขึ้นไปตั้ง
เปลวไฟเผาผลาญ
68แล้วนะครับผม เนี่ยเวลอยู่ตรงนี้นะฮะ
อยากฟังความลับของข้าหรือไม่
มีโค้ดมาแจกนะผมจะไม่ใช้โค้ดนี้นะผมจะเอาโค้ดมาแจกคนที่ดูคลิปแล้วก็ใครดูคลิปคนแรกเอาโค้ดไปเลยนะฮะโค้ดมันชื่อ
ไปไกลๆค่ะ
y ตัวเล็กนะฮะ YZCYKT1 นะฮะผม เอาไปใส่ได้เลยนะฮะ สำหรับคนที่ดูคลิปผมคนแรกก็เอาโค้ดไปเลยนะฮะเนาะ แป๊บเดียวเลเวล71แล้วครับผม skill นี่ก็สวยงามเนาะ ผมชอบ skill น้ำแข็งเนี่ย <laughs> ใน skill หมุนนะฮะ จะมีผู้ช่วยนะสองตัวตัวนี้นะที่ได้มาแล้วก็ตัวผู้หญิงแล้วก็ สัตว์ขี่ก็จะมีด้วยนะฮะ
ตัวแทนแห่งดวงจันทร์จะลงทัณฑ์เจ้า
<laughs> อย่างกับเซเลอร์มูนเนี่ย ก็ไม่มีอะไรยากเนาะระบบก็ทั่วๆไปนะฮะ
ตามหาเจ้ามานานแล้ว
แล้ว ก็ มีตลาดซื้อขายมอนะฮะรางวัลเติมครั้งแรก ใส่โค้ดก็น่าจะหาเอานะฮะใส่โค้ดยังไงนะครับผม <laughs> ผม login ล่วงหน้าแล้วนะฮะ เนี่ยกดตรงนี้ ดูตัวละคร status นะฮะ ใส่โค้ดต้องไปใส่ตรงไหนนะฮะผมก็ไม่รู้เนาะ รางวัลแรกเติมหรือเปล่าเนี่ยลองดูนะฮะไล่หาเอาดู ก็ไม่มีอะไรมากนะเกมนี้มันก็เหมือน MMORPG ทั่วไปนะฮะ
พวกเราจะทำสำเร็จได้แน่นอน
แต่มันมีภาษาไทยด้วยนะฮะก็โค้ดนะฮะย้ำอีกทีนะใครดูคลิปคนแรกก็เอาไปเลยนะฮะตัวเล็กหมดเลยนะ YZCYKT1 นะฮะซึ่งผมได้ลงทะเบียนไว้ ใครจะเล่นก็ มาเล่นต่อจากนี้สานต่อจากผมเลยนะฮะก็ไม่มีอะไรมากนะระบบก็ทั่วๆไปกับ MMORPG นะฮะ กดแนว auto เลยนะฮะสบายๆนะแล้วก็ปล่อยบ่อยก็ปล่อยบ่อยตรงนี้ได้นะฮะ ไม่มีอะไรยากนะฮะ นี่ล็อกเป้าอยู่ตรงนี้นะฮะล็อกเป้าศัตรูก็เลือกเอานะฮะ ล็อกเป้าตรงนี้นะฮะ
ข้าไม่ใช่คนขี้ขลาดสักหน่อย
ก็เล่นไปเรื่อยๆนะฮะมันก็จะส่ง quest รับ quest ไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับผม นี่ เข้าตี้ไม่เอาเลยว่ะขี้เกียจเข้านะฮะ มีการเข้าตี้ไปโจมตีด้วยนะฮะเอาลองเข้าดิ เขาชวนไปไหนก็ไม่รู้นะฮะไปกระตี้เขาด้วยนะฮะ <laughs> จะได้รับ EP เยอะขึ้นด้วยนะฮะ มีเร่ง ใช้ EP เร่งด้วยทวีคูณนะฮะ เขาชวนพามาฟาร์มนะฮะเนี่ยผมก็เข้ามาฟาร์มกับเขา จะได้ buff จัดทีม 30% นะฮะ ค่ามอนสะสม 7 รอบขณะนี้อ๋อฟาร์ม 3 รอบเลยนะฮะเกมนี้ ก็เอาเป็นว่าเป็นคลิปสั้นๆนะแนะนำเกมใหม่นะฮะ ชื่อเกมว่า Elf Valley นะฮะยังไงก็ใครชอบแนวนี้ก็มาเล่นได้โค้ดผมก็บอกไปแล้วก็ไปหาเติมเอานะฮะว่าใส่ตรงไหนแล้วก็มีโบนัส login 7 วันด้วยนะฮะโบนัสต่างๆอยู่ตรงนี้นะฮะผม ก็อย่าลืมมารับกันด้วยนะฮะ มันก็จะทำให้เราเก่งขึ้นเหมือนคูณ2เลยนะฮะ แล้วก็สัตว์ขี่ดูวันที่ 7นะฮะก็น่าเล่นนะฮะภาพมันสวยนะฮะ แล้วก็โบนัสต่างๆก็มารับไปนะฮะมีประโยชน์ เอาไว้ใช้นะฮะ เนี่ยอาจจะเป็นแลกแพ็คเติมโค้ดตรงนี้นะฮะนี่เจอแล้วครับผม นี่ฮะมาตรงที่กล่องของขวัญแล้วก็แลกแพ็คนะฮะแล้วก็คลิกป้อนโค้ดเข้าไปนะฮะใครที่ผมให้โค้ดไปนะฮะ
เปิด V4 อัพพลังรบหลายแสนชั่วพริบตา รับอุปกรณ์เฉพาะตัวเอง อัพเลเวลเร็วกว่าคนอื่น ยังมีสิทธิพิเศษ 20 ประการรอท่านมารับ
นี่ฮะเข้าที่โบนัสนะฮะแล้วก็มาแลกแพ็คตรงนี้นะก็เติมไปนะโค้ดที่ผมบอกก็ ยังไงก็ฝาก ช่อง M2 Game ด้วยช่องน้องใหม่นะผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะฮะแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะจะมีเกมดีๆแนะนำมาอีกนะฮะ แล้วก็ใครสนใจเกมนี้ก็เล่นต่อได้เลยนะฮะส่วนผมก็มาแนะนำเพียงสั้นๆเท่านี้นะฮะหวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะฮะ แล้วก็พบกับผมได้ stream หลักนะ 1 ทุ่มตรงนะกับบ่ายโมงก็มีนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม